กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเราคณะตลกจากโรงเรียน รัตนโกสินทร์สมโภชบางเขน อำนวยการแสดงโดยนายผจญโพธิราช ผู้อำนวยการโรงเรียน วันนี้พวกเรามากันในท้องเรื่องสังทอง ตอนรจนาเลือกคู่ ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงของเราได้ณบัดนี้
ขอโทษทีจ้ะขอโทษทีพี่ลืม
โอ๊ ยเจ็บไหมคะท่านพี่
นั่งลืม
โอ๊ย เจ็บอ่ะ
มาครั้งนี้ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้ง
นั่งพร้อมกันนะของนี้ ท่านพี่เพคะ เมื่อคืนน่ะ น้องอ่ะฝันดีฝันดีหรือฝันร้าย เมื่อคืนฝันไปว่าลูกสาวจะได้ไปเสกสมรสนะเพคะ
โอ๊ยเจ้าก็พูดไปลูกเรายังเป็นเด็กเป็นเล็กจะให้มามีสามงสามีอะไรกันล่ะ
โอ๊ยท่านพี่เพคะ ถ้าโตกว่านี้เนี่ย เกรงว่าจะไม่มีใครเอาลูกแล้วนะเพคะ
อะเอาละเอาละแล้วลูกเราอะไปไหนล่ะ
เดี๋ยวน้องไปตามให้ไหมคะรจนา รจนามา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
ท่านพี่ไปทำอะไรตรงนั้น อยู่ด้วยกันตรงนี้ เอาไปเก็บได้ไหมคะ เกะกะค่ะ มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
เฮ้ยไม่ใช่ลูกเราชื่อรจนา
อ๋อ รจนาลูก รจนาอยู่ไหนลูก รจนา
ว้าว
งอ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 งูเนี่ยตอบฟังโน งูเนี่ยมันสี ลาลาลาลูเรือเสียงดูยามีฟูที่กันลีมาเข้าฝัน ว้าย สวัสดีค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ ที่แรกรจนามาไม่ทราบว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่เนี่ยมีอะไรหรือเจ้าคะ
คืออย่างนี้นะคะลูกขาคือพ่อกับแม่เนี่ยอยากจะอุ้มหลานแล้ว
จริงลูกพ่อกับแม่เนี่ยก็อายุปูนนี้แล้วจะตายวัน ตายพรุ่งก็ยังไม่รู้เลยว่าอยากจะอุ้มหลานอ่ะ
ว้ายเสด็จพ่อเสด็จแม่ก็พูดไปอุ้มลงอุ้มหลานรจนาตัวเล็กนิดเดียว เอาอะไรไปอุ้มหลานเจ้าคะพูดเกินความ แต่เสด็จพ่อเจ้าคะ ถ้ารจนาต้องเสียตัว รจนาต้องได้เป็น
ลิงเหรอลูก
ลิงอะไรกันเจ้าคะ พูดเกินอีกแล้วนะเจ้าคะ รจนาต้องได้เป็น แอร์ โหถึงแม้ว่าฟ้าจะแก่ ไม่แจจีโอ ยแต่แบบนี้น่ารักจะตาย อาจึงไหวไม่ไหวไม่ใจไม่สู้นะแต่ตีหมดใจเลยจะตาให้พ่อรักจึงไม่ได้อยากให้รักจึงขอให้พ่อ เงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าน้อยเด็กและอยากให้ลดทำไมค่านะคะฟ้าแล้วพ่อ วะ อะไรกันนะคะ
ไม่มีอะไรหรอกลูกลูกคงจะตาฝาดไปเองเท่านั้น
แต่เสด็จพ่อเจ้าคะ ใครล่ะคะที่จะมาเป็นสามีของหนูวะโรงเรียนนั้นก็ดี วะตรงนั้นก็ดี โรงเรียนนั้นก็ดีอะ ท่านกรรมการสนใจไหมคะ ยังว่างๆอยู่นะคะ
รจนาเป็นผู้หญิงค่ะลูกรจนา
ขอโทษค่ะ
อายเขา
อ่ะเอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวพ่อจะประกาศตามหาคู่ครองให้เจ้าเอง
บัดนี้ท้าวสามนได้ประกาศตามหาพระสวามีพระธิดาของตน ท่านใดที่สนใจ ขอเชิญเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา หมุน ลุกขึ้นมา กระโดดลงเวทีไปเลย
ไม่ใช่
มาสมัครได้เลย
อังวัวอาอีอูอาออา
มันจะมีใคร
อัวเอา อีไอโอไอเฮืองอาอ่อนในเอาไงอ่ะ เฮืองอาอ่อนเฮ้ย อีไอเฮืองอาอ่อนไหน
ฮะ
เฮืองอาอ่อนไหน
ฮะ
อะอะเอิงอะเอิง โอม
ลูกมันจะนะโอ้
อุ๊ย ลูกฉันตายแน่ๆ
มางามแท้ละ นางฟ้า ก็บ่ทอ มีแฟนเล่าบ่ น้อน้องรจนา
อย่ามาสร้างวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วอายก็บอกว่าป้ามาอายก็สิเอา
อย่ายุ่งกับมันลูกมันสกปรก
เฮ้ยนี่เจ้าเป็นใครกันเนี่ย
ข้าชื่อเงาะป่า จะสมัครเป็นลูกเขยท่านลูกเขยลูกท่านน่ะล้อเล่นจ้า
ฮะ ฮะ สภาพอย่างเนี้ยนะ จะสมัครเป็นลูกเขยค่ะ
สภาพแบบข้านี่แหละ ข้าดูละ ไม่น่าจะได้มาแบบฟรีๆแล้วท่านจะให้ข้าทำอะไรท่านว่ามาเลย
อ่ะงั้นเจ้าอะไปหาปลาไหมค่า100 ตัวทำได้ไหมล่ะ
ฮะ ปลาตั้ง100 ตัว งั้นดูท่านรอดูตรงนี้แหละเดี๋ยวข้าไปหามาให้ดู
วายเสด็จพ่อก็ว่าไป ปลาตั้ง100ตัวภายในครึ่งวันว้ายหาไม่ได้หรอกค่ะไปเถอะน้องพี่ไม่ว่าอะไรหรอกขอให้โชคดี
โอ้ย ข้าจะไปหาปลามาจากไหน ไม่ทราบว่าผู้ชมและกรรมการทราบไหมครับว่าปลาตั้ง100 ตัวข้าจะไปหามาได้ไงภายในวันเดียว โอ้ ข้าจะไปหาที่เขาไกรลาดได้ยังไงอยู่ตั้งไกล ตรงไหนดีตรงไหนดีอ้าวท่าน อยู่นี่เองเหรอเนี่ย ตั้งแต่เมื่อไหร่ งั้นข้าขอเริ่มเลยละกัน ท่าน ท่านช่วยข้าหน่อยนะเขาต้องหาปลาจำนวน100ตัวไปเท้าสามน ท่านช่วยข้าหน่อยแต่ท่านไม่ต้องเสียใจไป ข้ามีเส้นหมี่ไก่ฉีกเอฟซีมา ท่านถือไว้ ข้าไปแล้ว ข้าไปหาปลาก่อน แล้วแห่ข้าอยู่ไหนวะ แห่ข้า อ้าว อะไรอ่ะมีสิ่งผิดปกติ
เฮ้ย
ผิดปกติ เอ้ย หรือว่าข้าตาฝาดเองวะข้าขอขยี้ตาหน่อย ก็ปกตินี่หว่าแล้วแห่ข้าจะไปอยู่ไหน แห่ข้า หน้าน้ำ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  ข้าว่าแล้ว โอ้ยเอาแห่ข้ามาดูสินะ เอาน้ำไปด้วยเดี๋ยวติดคอ แห่มาได้แห่ข้าเฮ้ย เจอกันข้าขอไปหาปลาก่อน ปลา โอ้ย ข้าหาปลาไม่ได้ทั้งตัวเลยวะ อ่ะนี่ละกันปลา100ตัวของข้าไปดู
เฮ้ยนี่เจ้าไปหามาจากไหนเนี่ย
ข้าก็ไปหามาจาก ตลาดอะดิ
เฮ้ย
ใช่ที่ไหนข้าไปหาในแม่น้ำมาแถมมี อ้าวท่าน ยังอยู่อีกเหรอเนี่ยไป เอาเก้าอี้ให้ไปด้วย แถมมีเทวดาช่วยข้าด้วย
เทวดา ที่ไหน
มาข้าจะบอกมา ไม่บอกแล้ว
โอ๊ ยเสียเวลาหมดเสียเวลาทำมาหากิน
โอ๊ย
จริงค่ะเสด็จแม่ดูสิปลาตั้ง100ตัวภายในครึ่งวันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนจะมาช่วยก็คงหาซื้อตามตลาดแหละเจ้าค่ะ แต่เสด็จพ่อเจ้าคะ รจนาจะต้องแต่งงานกับยายเงาะหน้าดำเมารองพื้นนี่หรอเจ้าคะรจนาไม่เอานะเจ้าค่ะ
แต่พ่อพูดไปแล้วอ่ะพ่อก็ต้องทำตามคำพูดสิลูก
จริงลูกในเมื่อท่านพ่อพูดไปแล้วยังไงก็ต้องเป็นไปตามที่ท่านพ่อบอกโยนไปเลยลูกแม่เคยดูมาเงาะป่าเปิดหน้ากากออกมาแล้วเนี่ยหน้าตามันหล่อเหลาเอาการลูกโยนโยนเลยลูกโยน
อ้าว เย้ พวงมาลัย เออกรรมการหนูขอไว้ตรงนี้หน่อยนะคะ ใครจะมาแต่งงานกับหล่อนยะ ยีหน้าอวตาร โอ๊ย ทับไม่ฉันขอเปิดหน้าที่แท้จริงเลยแล้วกัน โอ้ ข้าโลกแล้ว ความจริงแล้วที่ข้ามาที่เนี่ย คือข้า จะมาแต่งงานกับท้าวสามนของข้า อะ
คำว่าอายอ่ะสะกดไม่เป็นเหรอ
เฮ้ยพี่โคตรเชยอะมาองอายอะไรมาจูบนี่มา
ผัวฉัน
ผัวฉัน
ผัวแม่ ความหักมันควรที่มีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้
แล้วสิให้เฮ็ดจังได้กะหัวใจ มันหัก
กรรมการขอเลือกก่อนขอเลือกก่อนขอเลือกก่อน
เอา ข้าก็นึกว่าตำรวจ
ก็นึกว่าตำรวจมา
โอ้
ข้าได้เลือกแล้ว
เลือก
เลื อก คนที่ข้าเลือกก็คือ
ฉัน
เงาะป่าแสนสวยแสบตับแบบหมายเลข
ท่านพี่รักน้องจริงหรือเปล่าคะ
จริงจ้า
ไว้รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะเชปะปะน่ารักไหมพี่ท่านพี่เราไปหาอะไรทำที่มันสนุกสนุกกันดีกว่าค่ะ
อย่าทิ้งน้องนะเชปะปะน่ารัก
เลิกแล้วค่ะ ลืมอะไรเปล่าวะ เฮ้ย สำหรับวันนี้พวกเราคณะตลกจากโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขนขอขอบคุณค่ะ